ขอเสียงปรบมือให้กับพี่พบและแม่เกสรค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดนะคะ น้องเบลสวยมากนะคะวันนี้ แล้ววันนี้ทางพี่พบนะคะ และแม่เกสรหรือว่าคุณป๊อบคุณเบลล่านะคะ จะได้ชมภาพยนตร์ไปพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีบัตรนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าภาพยนตร์ของเราฉายตรงเวลาค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๊อบและคุณเบลล่าค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณโป๊ปกับคุณเบลล่า เดินผ่านบริเวณ red carpet แล้ว อีกไม่กี่นาทีจะขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมาก หล่อมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบลล่าแล้วก็คุณโป๊ปค่ะ พี่ภพและแม่เกสรค่ะ แฟนๆ มารอโป๊ปเบลล่ากันตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ได้เจอหน้าให้หายคิดถึงแล้วและอีกไม่กี่นาทีนะคะ พี่เบลพี่โป๊ปพี่เบลพี่โป๊ปจะได้เข้าไปชมภาพยนตร์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับผมก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหนังที่รู้สึกว่าต้องสนุกมากๆแล้วก็อยากเข้าไปดูแล้วเพราะว่าพวกพี่ปิ๊งหรือว่าพี่จีน่าหรือพี่หน่องเขาได้เขาได้เห็นกันแล้วเขาบอกสนุกมากจริงๆครับก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเข้าไปดูแล้วครับอืมตื่นเต้นครับผม
<laughs> ค่ะ ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ น้องเบลล่ะคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเอง <laughs> ค่ะ
อ๋อ และเราก็เชื่อเช่นนั้น ทุกคนรู้สึกในวันนี้จริงๆ
ค่ะ
เหมือนที่คุณปุ๊กกี้บอกว่าดูวันนี้รู้สึกฮึกเหิมว่ากำลังจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างนะคะ แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่พี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนที่มารอในวันนี้ หลายคนรอลุ้นอยู่แล้วก็กะว่า ยี่สิบแปด ปุ๊บเข้าโรงภาพยนตร์ปั๊บเลย
ครับผม
พี่โป๊ปกับน้องเบลมีอะไรจะฝากบ้างคะ
อยากจะฝากแฟนๆนะครับให้ไปดูหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสสองเรื่องนี้นะครับเอ่อรับรองว่าทุกคนต้องประทับใจแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แบบ น่าจะสนุกกับเรื่องนี้แบบ จริงๆอะนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณพี่ป๊อปค่ะ
ครับผม
น้องเบลค่ะ
ค่ะ อย่าไปคนเดียวนะคะ มันเหงา ชวนเพื่อน พ่อแม่พี่น้องชวนครอบครัวไปดูด้วยกันค่ะ สนุกกันทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ดูกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งในโรงภาพยนตร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือกับคุณป๊อปและคุณเบลล่าค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หลังจากนี้นะคะ คุณโป๊ปและคุณเบลล่า จะเดินไปบริเวณ backdrop เพื่อทำการถ่ายภาพค่ะ หลังจากถ่ายภาพร่วมกันแล้ว ก็จะทำการเข้าชมภาพยนตร์ ใครมีบัตรภาพยนตร์นะคะ เตรียมไว้ได้เลยค่ะ พี่พบกับแม่เกสรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมลุ้นกับความรักของคนทั้งคู่ค่ะ ตอนนี้ อีกสักครู่นะคะ นักแสดงนำรวมทั้งผู้กำกับและทีมผู้สร้างนะคะ จะเดินออกมาถ่ายภาพร่วมกันบริเวณ backdrop กับคุณเบลล่าแล้วก็คุณโป๊ปด้วยค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะทำการถ่ายภาพคุณโป๊ปและคุณเบลล่าค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนคะกับบุพเพสันนิวาสสองเข้าโรงภาพยนตร์ ยี่สิบแปด นี้แล้วนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยและที่เราเห็นในจอคือพี่ภพและแม่เกสรนะคะ หรือว่าคุณโป๊ปคุณเบลล่า ที่พวกเรารักนะคะ หลังจากเป็นปรากฏการณ์แล้วกับละคร เราพร้อมแล้วที่จะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งในโรงภาพยนตร์ค่ะ เรื่องนี้อย่างที่น้องเบลบอกว่า อย่าไปดูคนเดียวเลยดูได้ทั้งครอบครัวนะคะ และตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมนะคะ เรียนเชิญคุณจีน่าโอสถศิลป์พี่จีน่าค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัดนะคะ เรียนเชิญพี่หน่องค่ะ คุณอรุโนชาพานุพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัดค่ะ และเรียนเชิญคุณไอซ์พาริสค่ะ นักแสดงของเราคุณไอซ์พาริส คุณปุ๊กกี้ปวีนุชนะคะ คุณกิ๊กสุวัจนี พี่บ๊อบบี้นิมิตนะคะ น้องนนกุลค่ะ คุณโจนาธาน คุณสตีเฟน และคุณแดเนียลค่ะ ยังไงก็ได้คุณปุ๊กกี้อย่าเหยียบชายกระโปรงคุณเบลล่านะคะ พี่เอปริยวันภูวกุลค่ะ พี่กบจันทรังสีพวงสุดา พี่เดียวค่ะ คุณวิชพัฒน์โกจิ๋วนะคะ แล้วก็พี่เจี๊ยบคุณกาญจนาวินัยพาณิชย์ค่ะ <laughs> แฟนคลับนะคะมารอกัน ระหว่างถ่ายรูปนะคะ ขอเสียงแฟนคลับใครก็ตามเป็นกำลังใจกับทุกคนบนเวทีค่ะ แฟนคลับนะคะไม่ว่าจะเป็นโป๊ปเบลนะคะไอซ์พาริสและทีมนักแสดงที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านมองกล้องสื่อมวลชนได้เลยนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณกะทิขวดเรียวไทย บิ๊กซีห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี นะคะ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม และโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ ศูนย์การค้าสยามพารากอนมาณที่นี้ด้วยค่ะ และภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบแปด นี้ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมทำข่าวในวันนี้ค่ะ หลังจากนี้เราจะเก็บเป็นภาพวิดีโอนะคะ หมายความว่าให้คนเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ทุกท่านบนเวทีเคลื่อนไหวนะคะ ดูคุณปุกกี้ก็ได้ค่ะ ปุกกี้เคลื่อนไหวค่ะ เอาละค่ะ เราเคลื่อนไหวค่ะ และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ วันนี้ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองนะคะ เข้าโรงฉายแล้วนะคะ ในรอบกาล่านี้ และเราฉายตรงเวลาตอนสองทุ่มค่ะ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ใครมีบัตรลองเช็คนะคะ ว่าโรงภาพยนตร์ไหน standby ได้เลยค่ะ และฝากไว้ด้วยกับบุพเพสันนิวาสสอง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์มาหาใครลูก มาหาใครคะ มานะเบล แล้ววันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วค่ะ ดิฉันโอปอลปณิสรานะคะ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและเจอ
จะเป็นอย่างไรนะคะเลยนะคะไม่คิดถึง หมอลาสำหรับพ่อขุนพี่ขุนนะคะแล้วก็แม่หญิงการะเกดค่ะวันนี้กลับมาให้ทุกท่านได้พบเจอกัน
ขออนุญาตเข้าคิวนะครับ ลูกค้าที่เข้าไปพื้นที่โรงภาพยนตร์แล้วขออนุญาตเข้าไปในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ขออนุญาตเข้าคิวที่จะเข้าคิวสู่ในโรงภาพยนตร์ได้ เลยนะครับ
สนุกมาก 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 มันดีจนน้ำตาไหลเลยจนแบบว่ามันดีมาก
เราต้องเราต้องอยู่ในมาตรฐานที่เที่ยงธรรมนะคะ แชร์กันเยอะๆนะว่าสนุก
นิ่งเลยยิ้มนิ่งเลย
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ